ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมา เอ่อสำรวจชุมชนกันค่ะ แล้วก็วันนี้เรามาหาคุณแม่ร้านลูกชิ้นปิ้งประตูสามค่ะ วันนี้อยากถามคุณแม่เกี่ยวกับประชากรค่ะ คุณแม่ย้ายมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อมาอยู่นี่สามสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
อยู่นี่สามสิบเจ็ดปีแล้ว แม่ประกอบอาชีพนี้ตั้งแต่นานแค่ไหนแล้วคะ
ห้าแปดจ้ะ
อ๋อ ตั้งแต่ปีห้าแปด ชุมเอ่อแม่ขายดีไหมคะ หรือว่า วันหนึ่งได้รายได้มากมายแค่ไหน
ขายดีแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อ่า
ก็พออยู่ได้ค่ะลูก
แม่เป็นคนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่หรือว่าอาศัยอยู่ที่นี่อยู่แล้วคะ
แม่เป็นคนอำเภอปักมาได้สามีอยู่โคราช
อ๋อ มาได้สามีก็เลยย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เอ่อคนในชุมชนหรือว่าคนรอบข้างมีการมาช่วยดูแลมาช่วยเหลือกันยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ส่วนมากแม่ก็จะอยู่แต่บ้านแม่แม่ไม่ได้ออกไปที่อื่นนะคะ
แล้วก็เอ่อหัวหน้าชุมชนมีการเข้ามาดูแลมาให้ทรายอาเบดหรือว่ามาดูแลชุมชนพัฒนายังไงคะ
อ๋อก็มีอสมมาแจกทรายอาเบดเป็นครั้งคราวลูก
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็ อยากให้ชุมชนของเราพัฒนาไปในเรื่องของอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำขยะหรือว่าการจราจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อให้พัฒนาเกี่ยวกับสิ่งเสพติดน้ำกระท่อมไม่ให้มีใกล้สถานศึกษาลูก
อ๋ออยากให้พัฒนาในเรื่องนี้ใช่ไหมคะได้ค่ะขอบคุณคุณแม่มากนะคะขอบคุณค่ะ